ถ้าสองตาย
ครับ สวัสดีครับ ผมนายก้องกิดากร กุลวิเศษ ชั้น ปวสหนึ่ง สาขาช่างอิเล็กทรอนิกส์ จากวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น
เกมมันวาง
วันนี้นะครับเราจะมาต่อวงจร H-Bridge นะครับ ควบคุม DC Motor ด้วยทรานซิสเตอร์นะครับ
ตี เฮ้ย
อ่าก็คงเดี๋ยวต่อไปเราจะมาแนะนำอุปกรณ์กันเลยนะครับ
อืม
อุปกรณ์ของเรานะครับก็จะมี
ไม่ตัวหลักเราน้อยกว่ามัน
เอ่อทรานซิสเตอร์นะครับ
ว่าตัวอื่นมันก็จับไม่ได้
อี ดี หนึ่งสามเก้า นะครับ
ก่อนก่อนเรามือสองไงดิม
ทั้งหมดสี่ตัวนะครับแล้วก็ มีทรานซิสเตอร์นะครับ เบอร์ บี ดี หนึ่งสี่ศูนย์ ทั้งหมด สอง ตัวนะครับ แล้วก็
ทำอะไร
มีบอร์ดนะครับ Arduino UNO ครับ หนึ่งตัวครับ
อ๋อให้กินโลกแคนดี้อ่ะ
แล้วก็มีสายจำนะครับ
ได้มาจากเขา
มี
เหมือนเหมือนกัน
มอเตอร์ของหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีวงจร
ในตัวเดียว
H-Bridge หนึ่งชุดครับ แล้วก็
เหี้ยเมื่อกี้จะได้แล้วนะดิ
ที่แปลงไฟของ อะแดปเตอร์ครับแปลงไฟจาก เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์เป็น ไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์ครับ
เมื่อกี้ไม่อะไร
มีบอร์ดทดลองครับ
ยี่สิบแปด
แล้วก็มีตัวต้านทานนะครับ ทั้งหมด
ไปห้าแปดนะ
หนึ่ง เค โอห์มนะครับ มีทั้งหมด แปด ตัวนะครับ
ห้าเก้าแล้ว
ผมเห็นเมื่อไหร่ยังไงนะนี่
ท้ายครับ
เมื่อกี้มันก็มามาหาเลย
ก็จะมีวงจรของ
เครื่องอะไรนี้
และนี่ก็คือวงจรที่เราได้ทำการวาดไว้นะครับ นี่นะครับ
เฮ้ยตรงได้หรือวะ
ครับผม เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเริ่มทำการต่อเลยครับ อ่า อันดับแรกครับ ให้เราวาง
ไม่เห็นตัวนี้มังกรนะคือก็มังกรนะ
ให้
ของจะเอาล่าง
เราวางทรานซิสเตอร์แบบนี้นะครับ
มาจากล่าง
ข้างบนสองตัวนะครับ
ดูตัวอื่นกัน
ข้างบนสองตัวนี้จะเป็นทรานซิสเตอร์นะครับ
ทำไมเรายิงแม่
บีดี หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ ส่วนสี่ตัวนี้จะเป็น บี ดี หนึ่งสามเก้า นะครับ
นี่ไปไหนวะแม่นี่ไปไหนวะแม่ตัวนั้นอ่ะ
นี่นะครับ แบบนี้ครับ
คือมันสปอน
แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ขาของทรานซิสเตอร์
เรือไอ้เหี้ยที่เรือเนี่ย
เบอร์ บี ดี หนึ่งสามเก้า และ บี ดี หนึ่งสี่ศูนย์ ครับ เดี๋ยวผมจะทำการขึ้นรูปภาพไว้ที่คลิปให้นะครับ
อ้าวมาเลย
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะเริ่มการต่อเลยครับ ก็อันดับแรกครับ ให้เราเอาสายจำมานะครับ สายจำมาครับ ให้เสียบเข้าที่ขา E ครับของ บี ดี หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ
ไม่ได้
ทั้งสองตัวนะครับ ขา E ของ บี ดี หนึ่งสี่ศูนย์ จะอยู่ที่ขาแรกนะครับ
ตายแท้ไอ้เนี่ย
เสียบเลยนะครับ นี่นะครับ บี ดี หนึ่งสี่ศูนย์ ทั้งหมดสองตัวนะครับ จากนั้นนะครับ
จะเรืออะไรที่
ให้เราเอา ตัวต้านทานนะครับ หนึ่ง เค ครับ
จะเรืออะไรครับ
มาเข้าที่ขา E ครับของ บี ดี หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ จากขา E ของ บี ดี หนึ่งสี่ศูนย์ไปที่
ตัวบอลจับมันจะพอหรือเปล่า
ขา C นะครับของ บี ดี หนึ่งสามเก้า นะครับซึ่งเป็นตัวนี้นะครับ
ไอ้เหี้ยแม่งบินมาอีกแล้ว เฮ้ยไอ้
ขา C ครับ ขากลางครับ
กูจะจับปืน
คือขากลางนะครับ แล้วก็
เราตีอย่างตายเลย
เสียบเข้าที่ ขา B ครับผม ตัวต้านทานนะครับ
ว่าตาย
ขาขา B ครับคือขาที่สามนะครับ
ใช่
ของ บี ดี หนึ่งสี่ศูนย์
มึงอาจจะตายเลยนะ
ครับ
ห้าสองอย่างดี
ก็ไปเข้าที่ขา C ของของ บี ดี หนึ่งสามเก้า ครับซึ่งเป็นขากลางครับ
ยิงก็ตายได้
ตัวนี้นะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเกือบไปเกือบไป
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับมันจะเสียบยากนิดนึง
นี่ว่าชมพูไหมเราซื้อมาเลย ไม่ได้
ไม่ครับผมไม่ได้
เป็นเป็นคอมพิเศษ
อ่า
นี้เราต้อง
หลังจากนั้นนะครับ
กล่อง
เกมนี้มันมีแล้ว
เราจะเอา
ไม่ตีกันอื่น
ตัวต้านทาน หนึ่ง เค มาอีกตัวนะครับ
จะต้อง
ทีเย็นหมดหรือเปล่า
จะมาเข้าที่ขา B ของของ บี ดี หนึ่งสามเก้า ตัวนี้นะครับ
ไปเถอะมะม่วงตายหมดแล้วดี
ขา B ขาที่สามนะครับ
อาจจะตามก็ได้
อ่า
แต่มันโหดอยู่นะอยู่ตรงนี้
ในส่วนของ ตัวต้านทานตัวนี้นะครับก็จะเป็น
ตามมันจะ ถ้าถ้าจับได้แต่ความบอกจับได้
B ครับเป็นสาย B นะครับที่เราจะใช้กับวงจรครับ
ไม่ได้ มันเริ่มจับได้
อ่า
ตั้งแต่เรามาเคลียร์ไอ้
แล้ว คุณกิน
จากนั้นนะครับเอาตัวต้านทานนะครับมาอีกหนึ่งตัวครับ
มัน
เข้าที่
ยังไม่แต่งตัว
ขา B นะครับ
ตาเยอะนะ
ของ บี ดี หนึ่งสามเก้า ตัวนี้นะครับ ขาที่สามนะครับ เอามาร้อยตรงนี้ครับ อ่า
เอ้า
ในส่วนของตัวต้านทานตัวนี้จะเป็นขา D นะครับ
ไป ไม่มีตัวไป
นี่นะครับ ขา D นะครับ ในวงจรนะครับ อ่านี่นะครับ
เรียน
อันนี้คือขา B ครับนี่คือขา D นะครับนะครับ
มันตัวเล่นเยอะอีกนะสองตัวเลยนะ เราตองอีกนะ
ต่อไปครับเราจะเอาตัวต้านทานมานะครับ แล้วก็เข้าที่ขา E ของ
เฮ้ยแต่ตัวนี้เก็บเรื่องมาดี
บีดีหนึ่งสี่ศูนย์ ครับ หนึ่งสี่ศูนย์
เรียนเอาบ้าเอาบ้าเอาบ้า
ตัวนี้นะครับ เข้าขา E ทั้งเป็นขาแรกครับ
อยากเฉยๆ อยากกิน
เข้ามานะครับ
ไหนไหน
แล้วก็ไปเข้าที่ขา C ของของตัวนี้ครับ
ไม่ใช่กูอยาก
ซึ่งเป็นขากลางนะครับ
เปลี่ยนตัวม่วง
ในคลิปในโปเกมอน
อ่าเสียบไปเลยนะครับ
นะ
ในคลิปมันโปเกมอน
จากนั้นนะครับ เอาตัวต้านทานนะครับ
ชง
มาอีกหนึ่งตัวครับ
จะมีเสียงจับกลับอยู่
เข้าขา B ของของ
จับไม่ได้
บี ดี หนึ่งสี่ศูนย์ ครับ ตัวนี้เหมือนกันครับ ขาที่สามครับ
มีเสียงจับกลับแน่นอน
ขา B ครับ
เยอะที
แล้วมาเข้าที่ขา C ของของ บี ดี หนึ่งสามเก้า ตัวนี้นะครับ
หน้าตาเราเรา
เออ
เข้าขา C เหมือนกันนะครับ
มีคนงานเหรอ
แล้วก็ เราจะเอาตัวต้านทานมาอีกหนึ่งตัวนะครับ
อืมเขาถามเขาทำไมให้ไปทำ
เราจะเข้าที่ขา B ครับของ บี ดี หนึ่งสามเก้า ตัวนี้นะครับ
ไหนไม่เคยทำงาน
ซึ่งเป็นขาที่สามนะครับ
ไม่ได้
เสียบไปแล้วครับ
พี่มันจับไม่ได้หรอ
เราจะลอยไว้ก่อนนะครับ
จับไม่ได้
อ่า ในส่วนของตรงนี้ครับจะเป็นขา A นะครับในวงจรครับ
จับไม่ได้
อ่า นี่นะครับ จะเป็นขา
มันเพราะอะไรเสียหรือเปล่าวะ
A นะครับ
ก็ตามยิงนั่นแหละ
จากนั้นนะครับเราจะเอาตัวเอาตัวต้านทานตัวสุดท้ายครับ มาเข้าที่
เป็นด่านยิงเรื่อย
ขา B ของ บี ดี หนึ่งสามเก้า ตัวนี้นะครับ
แต่เนื้อเรื่องมันยาวอยู่เลย
เข้าขา B ครับ เราจะเอามาลอยไว้ครับ ครับ ในส่วนของตัวทานตัวนี้จะเป็นขา C นะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับ
กูรู้เลยกรอบออกไปแน่ตัวแรเยอะแน่
เดี๋ยวต่อไปเราจะมาต่อสายจำกันเลยนะครับผม
แต่มันจับไม่ได้ที่ต้องบอก
เราจะจำจากขา
ได้
C นะครับของ บี ดี หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้ครับ
เป็นพื้นที่พิเศษ
ขา C นะครับไปที่ขา C ของ
อาณาเขตไหนเนี่ย
บี ดี หนึ่งสามเก้า ตัวนี้นะครับ จำจากขา C ครับผม
โอเค
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ
ข้างคาวเรียกของข้างคาว
นำสายจำมาเหมือนเดิมครับ ต่อเข้าที่ขา C ครับผม
มันไม่มาดี
ของ บี ดี หนึ่งสี่ศูนย์ กับ บี ดี หนึ่งสามเก้า
นี่
ทำเหมือนเส้นนี้เลยครับ
กูอยากได้แมงเออแมงมองซาซิบะมากเลย
ขา C นะครับ
มันที่กูดันไงบอสออกไป
หาได้ตัวที่วิ่งเข้ามาใกล้
อ่า เมื่อเสร็จแล้วนะครับผม
ก็แบบ
เราจะ
ตอนนั้นนะ
เออจะได้
มาจำนะครับผม
เรือตอมมา
ขา E นะครับ
ไอ้รู้โลตองจักรยาน
ขา E นะครับผมขา E ของ บี ดี หนึ่งสามเก้า ทุกตัวนะครับ
ใช่จักรยานกับโลตอง
นี่นะครับ สี่ตัวนะครับขา E นะครับ
อ๋อคนนี้
มาจำเลยครับ
เฮ้ยเหี้ย
จำขา E นะครับผม
เรื่องขาดว่า
ของ บี ดี หนึ่งสามเก้าลงกาวนะครับ
เรื่องโลทำได้เลย
มาลงกาวนะครับ
ไปเลย
ขา E นะครับ
เหี้ย โอ้เดียมเสียดายเหี้ยลืมมันหัวทำ
เอามาลงกาวเลยนะครับ
เรื่องรอกู
โอ้ลงดันมันดันเตี้ยนอยู่ว่ะ
ซึ่งกาวของเราก็จะอยู่ตรงนี้ครับ
ลงนานๆเลย
ส่วนบวกของเราก็จะอยู่ รูนี้ทั้ง
ลงดันแล้วลงเจอ
รูนี้ทั้งหมดเลยนะครับ
โอ้โห
อ่ะ หลังจากที่เสร็จนะครับ
นะครับ
ต่อไปห้องเราจะต่อสายบวกนะครับ
จักรยานโลตอง
บวกของเราจะอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ
เออปลาไม่ใช่สบาย
เราจะต่อเข้าที่ขา E ของ บี ดี หนึ่งสี่ศูนย์ ครับ ต่อเข้าที่ขา E นะครับ
โลตองเป็นโปรแกรมมอเตอร์เลย
เราไปใส่บวกครับผม เข้าบวกเลยนะครับ
โอเค
จากนั้นครับเราจะมาต่อ x กับ y นะครับ
จะปลาหมึกยังอยู่อยู่นะเอาว่า
เราจะเอาสายจำมานะครับ มาเข้าที่ A ตรงนี้นะครับผม แล้วเราจะเอามาลอยไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
มันแค่มาเก็บรอบเก็บบางสเปอร์มอนเอาแล้วกัน
ลอยไปก่อนนะครับ
กูต้องรอเลย
แล้วก็เราจะจำ
ไอ้เหี้ย
C นะครับผม
เยอะเกิน
ตรงนี้ครับ เอามาไว้ ตรงนี้นะครับ
ยังไงไปได้บ้านนะวะอะไร
เราจะเอามาไว้ตรงนี้ก่อนครับ เราจะยังไม่ต่ออะไรนะครับ จากนั้นครับ จำเข้าที่
ไอ้เหี้ยปั๊มปลาปลาไปจับปลา
D ครับผม D เอาไปใส่กับ A เลยนะครับ
ไอ้
แล้วก็สุดท้ายครับคือ
สายฟ้าไม่มีตัวเมียใช่ไหม
B ครับ ข้างบนนะครับ ที่เราต่อไว้นะครับ
เหมือนถ้าเอฟเอาตัวบักหามาเป็นตัวเก็บมากกว่า
มาเข้า ที่เอ่อ C นะครับ
ถ้าเอาบักหามาเป็นตัวเก็บ
ตรงนี้ครับ และ
ไม่
สองสายอันนี้ของเราจะเป็น A กับ D ครับนี่จะเป็น
ไม่แปลกครับ อาจจะ
C กับ B ครับ
ตอนการแม่เรื่อง
เราจะให้ A กับ D ของเราเป็น X กับ Y นะครับ นี่เราจะให้
ตอน ท้าย
ขอขออภัยของเราจะให้
ตอนเออที่ตัวตอน
A กับ D เป็น X ครับ
อืม
ส่วน
เออ ที่ว่ามันทำงาน
C กับ B เป็น Y นะครับ
มาโลก
นี่ครับดู ดูตามตารางห้องตารางนี้นะครับ นี่ครับถ้า x ครับถ้า x เป็นศูนย์แล้ว y เป็นหนึ่งมันจะ มอเตอร์เราจะหมุนตามเข็มนะครับ แต่ถ้า x เป็นหนึ่ง y เป็นศูนย์ มอเตอร์เราจะหมุนทวนนะครับ
น้ำแข็งอะบีมเอาปะ
แต่ถ้า x เป็นศูนย์
ตัวน้ำแข็งมึง
y เป็นศูนย์หรือว่า x เป็นหนึ่ง y เป็นหนึ่ง มอเตอร์เราจะหยุดทำงานนะครับ
อ่า
จากนั้นนะครับ เราจะเอาบอร์ด Arduino มานะครับ ก็จะเอาสายจ้ำครับจ้ำเข้าที่ B กับ C ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเข้าที่ ขาแปดนะครับของ Arduino Uno ครับ
โดนน้ำแข็งตรงหัว
แล้วก็เอาสายจ้ำอีกนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่ราชแนวหมึกนี่หรอก
จ้ำที่ขา A กับ D ครับ มาเข้าที่ขาเก้าครับ ของ บอร์ด Arduino Uno ครับ
จับจับจับ
ขาเก้านะครับ Arduino Uno ครับ
แบบนี้
เฮียจับเฮียกันได้
เออฮะ
อ่ะจากนี้นะครับ
แบบเลย
เราจะเอาสายจ้ำมานะครับ จ้ำที่กาวครับของบอร์ด Arduino Uno ครับ
จับได้เฮีย
กาวนะครับ มาเข้ากาวครับ
แต่ไม่บอกว่ากูเล่นตรงนี้
มาเข้ากาวเลยนะครับ นี่ครับ จากนั้นครับเราจะเอาสายของมอเตอร์มานะครับ
จะบีมึงแล้ว
มอเตอร์นะครับ มอเตอร์เราจะมีสองสายนะครับ เราจะเอาสายที่หนึ่งนะครับ เข้าไปที่ ขา C ของของ บี ดี หนึ่งสี่ศูนย์ครับ
แปด
ขา C ครับ
กระเบนมึงเออปลาซินิบามึงอัพแล้วนะสี่
ไปเข้าที่ขา C นะครับของ บี ดี หนึ่งสี่ศูนย์ครับ
ทำไมอ่ะ
นี่นะครับ
เฮ้ยมาตรงนี้ไหมเนี่ย
แล้วก็ เอาอีก
ตัวอะไรมึงเนี่ย
สายหนึ่งของมอเตอร์ไปเข้าที่ขา C ครับของ บี ดี หนึ่งสามเก้าครับ
เออ
อ่า นี่นะครับ จากนั้นครับ เราจะเอา นี่นะครับ สาย ไฟนะครับ สายไฟนี้ครับ
มันเก่งนะ
นี่นะครับ จะเอาสายไฟจากวงจร H-Bridge ห้องมาต่อเข้ากับบอร์ดครับ
หมดแล้ว ไม่ถึงเสาแล้วเดียม
เดี๋ยว นะครับ เราจะเอาลบข้างไปใส่เข้าที่กาวข้างล่างครับ
ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ
นะครับ
ตัวอะไรมีหนามตัวอะไรวะดิ
แล้วก็เอาบวกครับ เอาบวกครับของวงจร H-Bridge นะครับ
อ๋ออันนี้ไอ้นี้อยู่กับกับการเราเก็บตัวมันมองจำได้
นี่นะครับเอามาเข้าที่บวกครับของบอร์ดครับ
บาทตัวนึงเนี่ย
ตัวน้ำธาตุดิน
จากนั้นนะครับเราจะเอา
น้ำดินตัวน้ำดินตัว
สาย ยู เอส บีนะครับ
ไฟธาตุ
มาเสียบเข้าที่บอร์ด Arduino Uno เอาเข้าตรงนี้นะครับ
ธาตุมังกร
นี่นะครับหัวแบบนี้นะครับไปเข้าที่บอร์ด Arduino Uno
อะไรแบบนี้
ส่วนอีกด้านนึงครับเราจะเอาไปเข้าที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ นะครับ ตรงนั้นนะครับผมได้เสียบไปแล้วครับ
เกม กูพาผมมาทำแล้ว
แล้วก็พอเสร็จนะครับเราจะทำการเปิด
ใช่
อ๋อ
เ
เราทำการเปิดสวิตช์ครับ
จะเกิด
เปิดสวิตช์นี้ครับเราเปิดสวิตช์นี้ครับ
ไม่มี
เพื่อ
อืมพลาดอะไรเนี่ย
ให้วงจร H-Bridge ทำงานครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะเสียบกันนะครับ
เนี่ย
รู้
ครับ
ทำไมที่จับแรงดี
แล้วหลังจากนั้นครับ เราจะไปดูผลการทดลองกันเลยนะครับ อ่าครับผมเดี๋ยวต่อไปเราจะมา ดูผลทดลองนะครับ
ทำไมน้ำกูหาย
ของวงจรนี้นะครับผม
ยังไม่ได้เลย
ก็อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ
เจอน้ำ
เราจะทำการตรวจสอบโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ
ทำไมน้ำอ่ะ ทำไมน้ำไม่เสีย
นะครับ ให้เราคลิกไปที่ตรงนี้นะครับ
ทำไมน้ำเมื่อกี้แหมอีกตัวเดียวเลย
ให้เราคลิกไปที่ตรงนี้ครับ แล้วมันก็จะ มีการอัปโหลดตรงนี้นะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นคำว่า Done Complete ตรงนี้ครับซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการ ตรวจสอบและอัปโหลดเรียบร้อยครับ
น้ำไม่มีความสายฟ้า
ก็ เราก็จะอัปโหลดนะครับ ให้คลิกที่ตรงนี้ห้อง
ปิดไปฮะ
ธาตุแต่ดี
ก็จะเหมือนเดิมครับ
ยิงขี้แตกเลย
ก็จะมีตัวอัปโหลดตรงนี้นะครับ
โอ้ยเหี้ย
ก็รอจนมันสุดนะครับ
ไม่เอาก็บอกเลยมึงบอกเลย
แล้วมันก็จะขึ้นว่า Done Complete ตรงนี้ครับ
เข้าเลย เอาเลยกันนะ
<laughs> หยุดหมาย
อ่า
ยังไงกูถึงเลือกวะล่ะ
หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามากดที่แป้นขยายตรงนี้นะครับ
อืมตกแค่หิมะตกใส่หัวเลยนะ
นี่นะครับ
ทำท่านี้ไม่ได้หรอก
มีท่าได้เยอะเลย
นี่นะครับผมให้เรามากดตรงนี้นะครับ
โอ้
เฮ้ย
อุ้ย
กูจะเลือก
รอสักครู่นะครับ
มันจะเลือกเลยนะ โอ้มาไม่ไม่ตั้งหลักเลยเนี่ย
กดเลยนะครับ
ต้องแข่งไม่กลายเป็นตาย
ตาย
อ่านี่ครับ ก็จะขึ้นมาหน้าประมาณนี้นะครับ
ดู
เดี๋ยวทีนี้เราจะมาลองกดหนึ่งห้อง แล้วเราจะมาสังเกตมอเตอร์นะครับว่ามันจะเป็นยังไง
ลองลองแล้วนะ ต้องต้องเลี้ยวอะไรเนี่ย
เดี๋ยวกดหนึ่งกันครับ อ่า อ่านี่ต้องถ้าเรากดหนึ่งนะครับ มอเตอร์ของเราก็จะทำการทวนเข็มนาฬิกานั่น นี่นะครับ
กดทำไม
เห็นหรือเปล่าครับ มันจะทวนเข็มนะครับ
เงี้ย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 
ว่าทางเดิม
ไม่รู้
เดี๋ยวต่อไปเราจะกดสองนะครับ
ตัวอะไรวะ
แล้วเราจะมาดูที่มอเตอร์นะครับ
อืม
อ่า ถ้าตอนนี้คือเราป้อนคำสั่ง ที่สองไปแล้วนะครับ
ไปไหนก็ไปเถอะไอ้เนี่ย
ไม่เป็นนี่ไงดีม
นี่นะครับ มอเตอร์ของเราก็จะ
เออมันในน้ำไง
เกมไม่กลัวก่อนนะนี่นะ
หมุน ตามเข็ม
อื
นาฬิกาของนี่นะครับ
ม
มึงจะไปจับอะไรเนี่ย
อื
อ่า
มรู้ด้วยเฮีย
เจระเจระดอทก็มีแล้วไง
และต่อไปเราจะป้อนคำสั่งที่ศูนย์นะครับ ป้อนไปนะครับ แล้วเราจะมาดูที่มอเตอร์นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง
เจระดอทก็มีแล้วมึงจะจับอะไร
save ก่อน
อ่า นี่นะครับ เมื่อเราเมื่อเราทำการป้อนคำสั่งศูนย์นะครับ
ไอ้ดีมขายของอันนี้นะดีม
มอเตอร์ของเราจะหยุดทำงานนะครับ
อืมทอง อันหนึ่งไอทีของทองจะตาย
นี่นะครับนิ่งสนิทเลยนะครับ มันจะไม่ทำงานเลยนะครับผม
ไม่
ไอที
อ่าครับผม และนี่คือผลการทดลองของเรานะครับ ครับ ขอบคุณอาจารย์วิสาทปุญญาที่เป็นผู้ให้ความรู้นะครับ ได้เป็นผู้สอนทั้งขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
เป็นไปไอ้เหี้ย
ขอบคุณครับ